ก็คือลูกค้าแจ้งมาว่าเพิ่งทำเครื่องมาได้ไม่นานนะครับผมก็เลยคิดว่าเป็นเพราะแบตหมดหรือเปล่านะครับเพราะว่าพวก mxs นะครับถ้าไม่มีแบตก็ดับกลางทางได้เหมือนกันนะครับถ้าแผงชาร์จหรือว่ามัดไฟไม่ดีนะครับบวกกับในตอนแรกนะครับผมก็ได้ทำการตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องแล้วนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับผมก็เลยไม่ได้สงสัยในตัวเครื่องนะครับแต่อาการนี้ผมคิดว่าลูกสูบน่าจะเบรกหรือไม่ก็ลูกติดแล้วเรียบร้อยแน่นอนนะครับแต่จะเป็นอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับในส่วนนี้เราก็ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับแล้วก็ทำการไล่ถอดท่อไอเสียออกด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำการรื้อชุดบนนะครับแล้วก็ชุดข้างฝั่งคลัตช์นะครับผมก็รื้อออกมาดูตะแกรงน้ำมันเครื่องด้วยนะครับในส่วนนี้ลูกค้าแจ้งว่าเพิ่งทำเครื่องมาใหม่นะครับแต่ว่าลูกสูบมันเบรกนะครับผมคิดว่าตะแกรงน้ำมันเครื่องน่าจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับหรือว่าทางเดินน้ำมันเครื่องน่าจะมีปัญหานะครับและในส่วนนี้เราก็จะได้ทำการรื้อออกมา service ให้ลูกค้าไปด้วยนะเพราะว่าตอนเราประกอบส่งงานไปจะได้ไม่มีปัญหาตามหลังมานะครับโอเคครับหลังจากที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องออกหมดแล้วนะครับเราก็มาดูน้ำมันเครื่องนะครับก็คือเยอะมากๆเลยนะครับในส่วนนี้นะครับในส่วน